สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับเหมือนเคยอยู่กับผมพัชรปัญญายงและทีมงานนะครับรายการที่พาท่านผู้ชมนั้นไปเจาะทุกประเด็นร้อนครับเพื่อให้ท่านนั้นได้เตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะมีการเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในปี 2558 นะครับพูดคุยกันกับแขกรับเชิญจากหลากหลายแวดวงครับทั้งนักการเมืองนักวิชาการและนักธุรกิจในส่วนของภาคเอกชนนะครับสัปดาห์นี้ครับเราจะมาเจาะลึกกันกับอีกหนึ่งประเทศที่เรามีการเจรจาในส่วนของ FTA ด้วยนั่นคือประเทศเปรู เปรูเป็นประเทศแรกในทวีปอเมริกาใต้ที่ไทยจัดทำความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ร่วมกัน โดยทั้งสองประเทศได้ตกลงเริ่มลดภาษีสินค้าส่วนแรกจำนวน 70% ของรายการสินค้าทั้งหมดตั้งแต่ปี 2554 ให้เหลือ 0% ภายในปี 2559 และได้เริ่มการเจรจาเพิ่มเติมเพื่อจัดทำความตกลงในส่วนที่เหลือจนบรรลุผลการเจรจาที่สมบูรณ์เมื่อเดือนตุลาคม 2556 ที่ผ่านมา โดยหลังจากนี้ทั้งสองประเทศจะประชุมร่วมกันและดำเนินการทบทวนถ้อยคำทางกฎหมายเพื่อจัดทำเป็นร่างความตกลงฉบับสมบูรณ์ให้แล้วเสร็จและนำร่างความตกลงดังกล่าวไปดำเนินการตามขั้นตอนภายในของแต่ละฝ่ายคาดว่าจะใช้เวลาดำเนินการอย่างน้อย 6 เดือน ก่อนที่จะสามารถบังคับใช้ FTA ไทยเปรูฉบับสมบูรณ์ได้ FTA ไทยเปรูจะช่วยให้ไทยเปิดตลาดสินค้าไทยเข้าสู่ทวีปอเมริกาใต้โดยใช้เปรูเป็นฐานรวมทั้งนำเข้าวัตถุดิบที่จำเป็นต่ออุตสาหกรรม ในช่วงหน้านะครับจะกลับมาคุยกันต่อนะฮะถึงประโยชน์ที่เราจะได้รับและอะไรที่เราต้องไปแลกมากับการทำ FTA ระหว่างไทยกับเปรูช่วงนี้พักสักครู่ครับ การทำ FTA ระหว่างไทยกับเปรูเราได้ประโยชน์อย่างไรเขาได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง
ที่เขามี FTA กับประเทศต่างๆถึง 50 กว่าประเทศเนี่ยมันจะสามารถจะเอื้อประโยชน์ตรงนั้นให้กับประเทศไทยได้ในอนาคต
ปัญหาขัดแย้งการเมืองภายในประเทศของเราเองมีผลต่อการทำงานของเราไหมครับ
เพราะเรา ต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตที่ร่วมทาง ให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
คุณคิดอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง SCB คุณคิดอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง SCB
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
เข้าสู่เบรกที่ 2 ของรายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับ ช่วงนี้เราจะมาคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับถึงการทำ FTA ระหว่างไทยกับเปรู เราได้ประโยชน์อย่างไร เขาได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง นอกเหนือจากสินค้าที่ผมได้เกริ่นนำไปนั้น ยังมีสินค้าตัวอื่นอีกไหม กับแขกรับเชิญของเราในสัปดาห์นี้ครับ ท่านจินตนาชัยวรรณการครับ รองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ครับ สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะคุณพัชระ
ครับผมเกริ่นนำไปแล้วว่าเรามีในส่วนของสินค้าบางตัวนะครับที่เราได้รับและมีการนำเข้าจากทางด้านเปรู
ค่ะ
และได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะแต่ตัวหลักๆนั้นเป็นอะไรครับที่เราได้ประโยชน์จากการทำ
ค่ะ
FTA ครั้งนี้
ตัวที่ได้ประโยชน์หลักๆเนี่ยก็คือตัวที่เราบอกว่าเราเก่งอะนะคะอย่างรถปิกอัพ
ครับ อ่า
รถดีเซลนะคะ
ครับผม
พวกพลาสติก พวก อิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือสื่อสารที่เราได้ประโยชน์จากการที่เราส่งออกไปบ้านเขาเยอะนะคะ
ครับ อืม อืมครับผม
อีกส่วนหนึ่งถ้าถามว่าเราได้ประโยชน์ไหม สำหรับเดียนเองคิดว่าได้ประโยชน์เพราะว่าเราเองเนี่ยเราเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลกนะคะเกี่ยวกับสินค้าแช่เยือกแข็งหรือว่า
ครับ ครับ
อาหารพวกผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปจากทะเลเราก็มีวัตถุดิบที่เรานำเข้าจากเขาอย่างเช่นพวกหมึกแช่แข็ง
อืม ครับ หมึกกระดองนะฮะ
หมึกตัวหมึกใหญ่ๆนะคะแล้วก็มาทำเป็นอาหารสำเร็จรูปส่งออกอีกส่วนหนึ่งก็คือสินแร่เพราะเราเนี่ยเป็นเรื่องของรถยนต์รถจักรยานยนต์แต่เรา
ครับผม อืม ครับ
ต้องนำเข้าพวกนี้มาอยู่แล้วบ้านเขาก็มีพวกสังกะสีออกไซด์พวกสินแร่ต่างๆที่เรานำเข้าจากบ้านเขามา
ครับผม อืม ครับผม คือเรียกได้ว่า resource ต่างๆที่เป็นวัตถุดิบ
ที่เป็นวัตถุดิบค่ะเราอาศัยเขาได้ค่ะใช่ใน
ขั้นต้นเนี่ยนะฮะ นำเข้ามา ประเทศเขาไม่ใช่ประเทศที่นำสิ่งเหล่านี้ไปแปรรูปอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะเขาขายเป็นวัตถุดิบอยู่แล้ว
อืม ครับผม
ค่ะ
นะฮะจากในส่วนภูมิประเทศที่เขามีเอื้อทำให้เรามีการทำการค้ามากขนาดไหนฮะ
ก็ในเชิงของถามว่าเราทำการค้าณวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่มากนะคะคุณพัชระเพราะว่าเขาเป็นดินแดนที่ไกลเราซะหน่อยนะคะอยู่อเมริกาใต้แต่ถามว่าในอนาคตจากการที่เขามี
ครับ ครับผม
FTA กับประเทศต่างๆถึง50กว่าประเทศเนี่ย
อืม
มันจะสามารถจะเอื้อประโยชน์ตรงนั้นให้กับประเทศไทยได้ในอนาคต
อืม
นะคะ
เป็นยังไงฮะเป็นการเปลี่ยน
เรา
place of origin ของสินค้าเราด้วยไหมฮะไปที่เปรูและเปรูทำกับที่อื่นหรืออย่างไรฮะ
ก็คือคล้ายๆว่าเหมือนกับว่าอย่างสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะส่งไปประเทศแถบที่อยู่ใกล้กับเขาอย่างบราซิลอย่างเงี้ยค่ะแทนที่เราจะต้องอ้อมเราอาจจะตัดตรงโดยผ่านจากเขาไปได้เลยนะคะรวมไปถึงอเมริกาเหนือด้วยอย่างเงี้ยนะคะที่เรามองในอนาคตนะคะแต่ณวันนี้มันอาจจะยังไม่มากนะเพียงแต่อนาคตนี่เรียนคิดว่ามันได้ประโยชน์จากการที่เราสร้างโอกาสให้กับตัวเราก่อนนะคะเพราะการเปิดเสรีเนี่ยมันเป็นการสร้างโอกาสถ้าเรามีโอกาสแล้วเนี่ยและเราเก่งเนี่ยเราก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้ตัวเราเองแล้วเนี่ยมันก็เหมือนปิดประตูตั้งแต่แรกไปแล้ว
ครับผม ครับ อ่า ครับ อืม ครับ ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะ
คือนอกเหนือจากการทำธุรกิจระหว่างไทยกับเปรูแล้วเรายังใช้เปรูเป็นฮับอีกต่างหาก
ได้ค่ะ
ใช่ไหมฮะภายใน
ค่ะในเชิง
อเมริกาใต้เรามีฮับสักกี่จุดครับที่ทำ FTA ด้วย
ที่มีก็มีที่เพิ่งผ่านไปก็คือกับชิลี
ชิลีและยังมีการคืบหน้าอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการไปเจาะตลาดอเมริกาใต้อย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะเป็นโอกาสข้างหน้า ค่ะ
ครับผมจากการทำ FTA ระหว่างไทยกับเปรูครับท่านรองครับดุลการค้าเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ดุลการค้า ส่วนมากเราจะ สูสีนะคะได้ดุลบ้างไม่ได้ดุลบ้างนะคะแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเราได้ดุล
อืมครับ อา ครับผม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ดุลเนื่องจากว่าเรา มีการนำเข้าจากเขาน้อยกว่าที่เราส่งออกไป
ครับผม
นะคะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสลับกันเนี้ยผลัดกันไป
สลับกันไปค่ะก็ขาดดุลบ้างเกินดุลบ้างนิดหน่อยแล้วก็ยอดตัวเลขนำเข้าส่งออกในภาพการค้าก็ประมาณ600
ขาดดุลบ้างเกินดุลบ้าง อา
กว่าล้านเหรียญ
อืม
ต่อปีนะคะ
ครับผมสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เราได้นี่ตีเป็นมูลค่าสักเท่าไหร่ครับ
ตัวสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เราได้ก็คือว่าณวันนี้เนี่ย 70% ของจำนวนสินค้า 7,000 กว่ารายการเนี่ยจะลดภาษีเป็นศูนย์เนี่ยทั้งหมดในปี
ครับ
59แต่ครึ่งหนึ่งทันทีที่เรามีข้อตกลงระหว่างกันเนี่ยก็ปี
ครับผม
2554 เนี่ย
อืม
50% ก็คือภาษีเป็นศูนย์แล้ว
ครับ
แล้วก็ที่เรียนกับคุณพัชระแล้วว่ามันเป็นวัตถุดิบที่เราไปเพิ่มมูลค่าเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ย
ครับผม
ก็เป็นผลประโยชน์ที่ได้กับเราค่อนข้างเยอะนะคะ
อืมครับผมทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศครับจากปัจจุบันจะมีการคุยต่อเนื่องเพิ่มเติมจากสถานะปัจจุบันไหมครับ
เมื่อเดือนตุลา 56 ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการประกาศกับทางผู้นำของเปรูที่มาประเทศไทยนะคะก็คือเรามีการเจรจาคือคุยกันในเรื่องของข้อตกลงระหว่างกันเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์
ครับ เปรู ครับ ครับผม
แต่ยังไม่ได้ถึงกับลงนามในเรื่องของเป็นพิธีสารระหว่างกันนะคะเพราะว่าขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยยังจะต้องทำทั้งสองประเทศคือในส่วนของเราเองเนี่ยเราเจรจาว่าโอเคสินค้าที่เหลืออีก
ครับผม ครับ
30% เนี่ย
อา
ก็จะลดเป็นศูนย์นะคะมีอะไรบ้าง
ครับ
ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกทางการค้าสุขาอนามัยสุขอนามัยพืช อะไรอะ ROO Rule of Origin นะคะในเรื่องของ
อื ม ครับ
Non-Tariff Barrier ที่อาจจะมีเนี่ย
อืม
เราก็มีการคุยกันว่าเราจะทำกันยังไง ส่วนขั้นตอนที่เราจะลงนามได้เนี่ยก็คงต้องใช้เวลาอีกประมาณครึ่งปีนะคะเพราะว่าในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยมันถูกบังคับด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา
อืมครับ
190 อยู่แล้วถ้ายังยึดตัวเดิมนะคะถ้าไม่มีการเปลี่ยนก็คือว่าเราต้องมีกระบวนการที่จะต้องให้ทางผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายมาดูเรื่อง wording นะคะดูเรื่องถ้อยคำที่เป็นภาษากฎหมายที่จะต้องมาลงนามระหว่างกันแล้วเราก็จะต้องเสนอครม.
ครับผม อืม
ให้ความเห็นชอบผ่านตรงนั้นเสร็จเราก็ต้องเสนอรัฐสภา
ครับ
นะคะในขณะเดียวกันรัฐบาลของเปรูเองเขาก็จะต้องมาทำขั้นตอนอย่างนี้เหมือนกัน
ใน process ของเขาในประเทศเขา
process ของเขาก็คือของเขาจะต่างจากเรานะคะของเขานี่ลงนามก่อน
อะฮะ ครับ อืม
แล้วถึงไปสู่กระบวนการของรัฐสภาถ้า approve เมื่อไหร่ถึงจะมีผลบังคับใช้
เออ ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ระหว่างเรากับเปรูเนี่ย ถ้าความเห็นของเดียนเองก็คือเราได้ในลักษณะภาพที่ว่าออกมาว่ามันจะเป็นลักษณะไหนแล้ว
ครับผม
เพียงแต่ผลทางกฎหมายเนี่ยยังไม่ได้สมบูรณ์แค่นั้นเองค่ะ
อืมครับผมพูดง่ายๆยังเหลืออีก30%ที่ต้องไปเจรจาต่อ
เจรจาแล้วดำเนินการด้วยขั้นตอนของการที่จะมาลงนามในทางกฎหมาย
เจรจาแล้วแต่ต้องไปดำเนินการต่อ ครับผม ตามขั้นตอนอย่างที่ท่านรองได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้
อ่าฮะใช่ใช่
นะครับกับปัญหาขัดแย้งการเมืองภายในประเทศของเราเองมีผลต่อการทำงานของเราไหมครับ
เรียนคิดว่าไม่มีผลนะคะเพราะว่าขบวนการในเรื่องของการเจรจาเนี่ยมันจบแล้วก็ขบวนการที่ต้องผ่านโดยกฎหมายเนี่ยถ้ากฎหมายยังเหมือนเดิมเราก็ต้องทำตามขั้นตอนนั้นมีครม.เมื่อไหร่ก็เสนอไปถ้าเราพร้อมนะคะแล้วก็รัฐสภาก็ว่าของเขาไปอันนั้นเรียนคิดว่าไม่น่าจะเป็นประเด็น
ครับ ครับ คือทางเราสามารถทำให้เสร็จสิ้นพร้อม ยื่นเสนอต่อครม.
ค่ะน่าจะทัน
ได้ นะฮะภายใน6
ค่ะ
เดือน
ค่ะภายใน6 เดือนค่ะ
อย่างที่ท่านรองหวังไว้นะครับ ช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องถึง AEC ด้วยนะครับ เข้ากับธีมของรายการเลยนะครับว่าณปัจจุบันนั้นกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนั้นมีหน้าที่อย่างไรกันบ้างและยังติดอยู่ที่ขั้นตอนไหนยังมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างช่วงนี้พักสักครู่ครับ พอถึงปี58แล้วจริงๆก็ยังต้องมี tax barrier หรือทางกีดกันทางการค้ามีมาตรการที่จะเซฟตัวเองไม่ใช่ว่าเปิด
ค่ะ Non-tariff barrier ค่ะ
100%
เรียนมองว่ามัน win-win ทั้งคู่เพียงแต่ว่าเราจะหยิบตรงไหนไปใช้ซึ่งกันและกัน
ครับ ถือว่าเรามีความรู้มากพอสมควรเมื่อเทียบกับน้องใหม่ใกล้ๆเราที่เป็นเพื่อนบ้าน
ค่ะค่ะ
ก็ถือเป็นพี่ระดับต้นๆไหมฮะ
เพราะเรา ต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตที่ร่วมทาง ให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
รองเท้าคู่นั้นนะเซลล์60% 1,000 กว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคน ศิริราช 9 มงคล
เข้าสู่เบรกสุดท้ายนะครับของรายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับพูดคุยกันต่อเรื่องของเปรู การทำ FTA ระหว่างไทยกับเปรู กับแขกรับเชิญของเรานะครับท่านรองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศท่านรองจินตนานะครับ
ค่ะ
พูดถึงเปรูกันต่อครับความสัมพันธ์ของเรามีมายาวนานขนาดไหนครับ
ค่ะ ในปีที่จะถึงนะคะปี 58นะคะอีกปีกว่าก็จะเป็นปีที่เราครบเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครบรอบ
ครับ
50 ปี
อ่า
เพราะฉะนั้นเดียนคิดว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะกับการที่เรามีการเจรจากันได้ระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วก็อีก 6 เดือนข้างหน้าถ้าเราสามารถลงนามให้มีผลบังคับใช้ได้เนี่ย
ครับผม
มันเหมือนกับว่าเป็นการฉลอง
อ่า
ในเรื่องของสายสัมพันธ์ระหว่างกัน อีกสิ่งหนึ่งที่เดียนคิดว่าได้ประโยชน์กับประเทศไทยก็คือเรื่องของภาคบริการนะคะที่
นอกเหนือจากสินค้าที่มีการนำเข้าส่งออกกันแล้ว
สินค้านี่ก็เราจะลดครบ 100% ตามจำนวนที่ตกลงกันนะคะในขณะที่บริการเนี่ยเปรูไม่เคยเปิดให้ใครเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องที่มันเป็น
นะฮะ อ่า
ศักยภาพของประเทศไทยคือเรื่องของ บริการด้านการก่อสร้างนะคะรับเหมาก่อสร้างซึ่งเราเก่งในขณะที่เปรูเนี่ยเขาจะค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้เป็นเหมือนกับ
รับเหมาก่อสร้าง ครับผม
sensitive list ของเขาเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่เปรูเปิดในเรื่องของภาคบริการด้านการก่อสร้างนะคะ
อ่า อันนี้เจรจาไปแล้ว
เจรจาไปแล้วแล้วก็เป็น commitment แล้วระดับหนึ่งว่าเขาโอเค
ปกติไม่เคยเปิดให้ใครมาตั้งรับเหมาก่อสร้างนอกจากเป็นในส่วนของบริษัท
ไม่ให้ใครเลย
local เอง
ค่ะใช่สำหรับประเทศไทยเนี่ยเปิดให้เป็นประเทศแรกนะคะ
ประเทศไทยจะเป็นประเทศแรก ครับผมเพราะฉะนั้นรอดูแล้วกันว่าอีก6เดือนตามที่ท่านรองตั้งไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะทุกอย่าง complete หมด
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่าผ่านครม.อะไรขึ้นมาเมื่อไหร่อาจจะมีบริษัทไทยไปตั้งในเปรู
ค่ะ ค่ะ
ไปนำ resource กลับมาโดยใช้บริการก็ของเรา
ค่ะ ค่ะ
นำวัตถุดิบผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อาจจะเป็นบางส่วนอาจจะเป็น
ในส่วนของเรา
โน้ตฮาวของเราไปวัตถุดิบอาจจะใช้ของเขาหรือว่าบางส่วนของเรามันก็ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ ครับผมพูดถึงในส่วนของ AEC บ้างครับท่านรองครับ
ค่ะ
ณปัจจุบันถ้าเทียบว่า 100% ที่ต้องเกิดขึ้นในปี58ณปัจจุบันเรากี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นภาพของประเทศไทยเองเนี่ย 98%
ครับ
ถ้าในภาพของอาเซียนเองเนี่ยเนื่องจากเราจะมีน้องใหม่ CNMV บ้างที่เขาอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เนี่ยรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็เกิน
ใช่ครับ
95% ที่พร้อมแล้วนะคะในเรื่องของการเปิดเสรีทั้งสินค้าบริการการลงทุน
ครับผม
สินค้านี่จะมีประเด็นเรื่องแค่ว่าณวันนี้เนี่ยภาษีเป็นศูนย์ของเราเองอาจจะมีอยู่4ตัวที่ยังเก็บ
ครับ
5% คนอื่นก็ปี 58 ก็ต้องเป็นศูนย์หรือมากสุดไม่เกิน 5% แต่ประเด็นที่เจอณวันนี้ก็คือทุกประเทศเนี่ยจะกำหนดมาตรการกีดกันทางการค้าเพื่อที่จะดูแลคนของตัวเองไม่ว่าเขาไม่ว่าอินโดไม่ว่าอะไรทุกประเทศเนี่ยจะมีเพราะฉะนั้นอาเซียนเองเนี่ยก็บอกว่าโอเคถ้าตรงนี้มันมีขึ้นมาเนี่ยมันต้องหาวิธีการยังไงที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันได้เหมือนอย่างที่เราอยากจะเป็นหนึ่งเดียวนะคะก็มีการกำหนดว่าทุกประเทศจะต้องทำ
ครับผม มี tax barrier ครับ อืม อืม
NTR National Trade Repository แล้วก็ทุกประเทศรวมกันก็จะเป็น
ครับ
ATR ASEAN Trade Repository ก็คือจะมีการประมวล
ครับ
มาตรการที่คิดว่าเป็นมาตรการกีดกันทางการค้าไว้ด้วยกัน
ฮะ
เพื่อที่จะได้รู้ว่าบ้านนี้กำหนดยังไง บ้านนู้นกำหนดยังไง แล้วใครจะเป็นคนที่จะต้องมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้มันเหลือน้อยที่สุดนะคะ
อืม ครับผม
อีกส่วนหนึ่งเรื่องของภาคบริการ
ครับ
เราตกลงในเรื่องหลักการหมดแล้ว แต่ในเรื่องของรายละเอียดที่จะต้องให้ครบทั้ง 128 สาขาวิชาชีพในสาขาบริการเนี่ย
ครับ
มันจะต้องทำข้อผูกพันที่เป็นตารางแนบนะคะวันนี้ทำถึงข้อผูกพันฉบับที่ 9 ละนะคะก็ยังเหลืออยู่อีกประมาณ
อืม
18 สาขาที่จะต้องทำในข้อผูกพันฉบับที่
ครับ
10 ก็จะถือว่าสมบูรณ์
อืม
ได้ระดับหนึ่งอย่างที่อยากจะให้เกิดขึ้นในปี 58 ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นพอถึงปี 58 แล้วจริงๆก็ยังต้องมี tax barrier หรือทางกีดกันทางการค้ามีมาตรการที่จะ
ค่ะ non-tariff barrier
save ตัวเองและต่างคนต่าง
ค่ะ
save ตัวเองอยู่
อยู่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเปิด 100%
คือไม่ว่าภายใต้อะไรก็แล้วแต่ WTO หรือการ FTA เนี่ยส่วนมากมันก็จะเจอปัญหาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
FTA ครับผม
ก็ต้องพยายามช่วยกันว่าจะทำยังไงที่จะลดไอ้ส่วนนี้เพื่อให้การเปิดเสรีที่เราอยากจะเกิดขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
ให้มันมีได้สมบูรณ์มากที่สุด
เพราะแต่ละบ้านมีมากมีน้อยไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันค่ะ
นะฮะท่านรองมองว่าศักยภาพหรือจุดเด่นของเราหรือความเหนือกว่าของเรากับอีก9ประเทศเนี่ยเราได้เปรียบมากน้อยขนาดไหน
ความเหนือกว่าเหรอฮะเดียนคิดว่า
เราเป็นพี่ระดับไหน
เราเป็น <laughs> ความเป็นพี่ระดับไหนนี่แหมตอบยากเหมือนกันนะก็คือจริงๆในเชิงของเรามองว่าถ้าเรามองเราเป็นหลักนะฮะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราลองมองเพื่อนเป็นหลักเนี่ยวันนี้เนี่ยเราเก่งในเรื่องของอุตสาหกรรมเกษตรก็คือการใช้วัตถุดิบจากเกษตรมาเพิ่มมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ย
ครับผม ครับ
เดียนคิดว่าเราเซียนในอาเซียนหรือติดอันดับโลกด้วยจุดขายของเราเลยในขณะที่วัตถุดิบจากการที่ไม่มีกำแพงภาษี
นี่คือจุดขายของเราเลย ครับผม
ถนนเชื่อมโยงกันหมดเลยด้วยการเป็นอาเซียนนะคะสามารถที่จะวิ่งต่อเนื่องกันได้หมดเป็นมี one stop service สามารถหาข้อมูลอะไรได้เนี่ยดิฉันคิดว่าเป็นประโยชน์กับประเทศไทยก็คือแสวงหาวัตถุดิบได้
ครับผม
อีกส่วนหนึ่งเรื่องของการลงทุน
ครับ
เราเป็นคนมีศักยภาพในขณะที่เพื่อนบ้านเองเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติที่เราสามารถใช้ศักยภาพของเราเนี่ย
อืม
ไปใช้ประโยชน์จากการเปิดลงทุนอย่างเช่นไปปลูกปาล์มน้ำมัน
ครับผม
ไปปลูกอ้อยเพื่อที่จะทำธุรกิจครบวงจรเกี่ยวกับน้ำตา
เป็น contract farming
ลทรายค่ะเป็น contract farming ไปสร้างความเจริญให้เขาด้วยไปใช้แรงงานที่อาจจะถูกกว่าบ้านเรานะคะแล้วก็เพิ่มมูลค่ากับสินค้านั้นซึ่งเด่นคิดว่าในมุมของเราเราก็ได้ประโยชน์เพราะว่าโน้ตฮาวเรามีศักยภาพเรามีเทคโนโลยีเรามีเพื่อนบ้านไม่มีแต่ถามว่าเราไปใช้ทรัพยากรเขาแล้วเนี่ยเขาได้ไหมเดียนเองมองว่าเขาก็ได้ประโยชน์ไหม
ครับ ครับผม อืม มี technical transfer
มี technical transfer ที่สามารถจะไปถ่ายทอดเสร็จเขาสามารถหยิบตรงนั้นไปใช้กับประโยชน์กับเพื่อนบ้านได้ซึ่งเด่นมองว่ามันวินวินทั้งคู่เพียงแต่ว่าเราจะหยิบตรงไหนไปใช้ซึ่งกันและกัน
ครับผม ครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเรามีความรู้มากพอสมควรเมื่อเทียบกับน้องใหม่ใกล้ๆเราที่เป็นเพื่อนบ้าน
ค่ะค่ะ
ก็ถือเป็นพี่ระดับต้นๆไหมฮะ
ถ้าเป็นด้าน สินค้าที่เป็นด้านภาคเกษตรเรียนคิดว่าพี่ต้นๆแต่ถ้าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ
ครับ อ่า
วิทยาการที่เป็นเชิงของโลกข้างหน้าอะไรเงี้ยเราก็ยังอยู่ในระดับกลางๆนะคะ
ครับ กลางๆ ที่เจรจามาที่ท่านรองไปกับทีมงานของกรมเจรจาเนี่ยนะครับเห็นอุปสรรคกับประเทศไหนบ้างเจออุปสรรคในเรื่องใดบ้างครับ
มันก็คงไม่เชิงอุปสรรคกันนะคะเพียงแต่ว่าเวลาไปเจรจาระหว่างกันเนี่ยต่างก็มองประโยชน์ตัวเองในขณะที่มันอาจจะขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ของเราอย่างเช่นในเรื่องของการเปิดเสรีด้านเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งอย่างเงี้ยค่ะต้องไม่มีพรมแดนอย่างเงี้ยค่ะเราเองเราก็อยากจะให้ทั้งรถโดยสารทั้งรถขนส่งไปได้หมด
ครับ ครับผม ครับ
ในขณะที่เพื่อนบ้านเองความสัมพันธ์ระหว่างกันอย่างลาวกับเวียด เขาอาจจะอยู่ใกล้กันมีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่เป็นความต่อเนื่องกันยาวนานกว่าเราเขาก็อาจจะให้ประโยชน์ตรงนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่ในเชิงของอุปสรรคเสียทีเดียวเพียงแต่ว่าทำยังไงเราถึงจะสร้างอำนาจการต่อรองตรงนี้ให้ได้ประโยชน์กับเราด้วยให้ประโยชน์กับเขาด้วย
อืม ครับผม ครับ
ในลักษณะที่ให้ได้มากที่สุดอะ
ครับผม
อย่างนั้นนะคะ
ท่านผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับในส่วนของประเทศเปรูที่เรามีการทำ FTA ด้วยนะฮะแม้ว่าจะต้องมีการเดินทางถึงข้ามโลกเลยก็ว่าได้ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะครับแต่วันนี้ได้ความรู้มากมายต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราในสัปดาห์นี้นะครับท่านจินตนาชัยวรรณการนะครับรองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศครับขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับจะติดตามเรื่องใดประเด็นใดเกี่ยวกับ AEC ต้องติดตามกันกับรายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับติดตามได้ทาง TNN 24 นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 19:30 น.สัปดาห์นี้นะครับผมท่านรองและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
วันนี้เราพูดคุยกันเรื่องระบบประกันสุขภาพนะคะ เรียนถามอาจารย์ก่อนเลยนะคะ ถึงความสำคัญของระบบประกันสุขภาพของแต่ละประเทศค่ะ
การรับบริการสุขภาพนั้นมันมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันเป็นส่วนซึ่งเราเรียกว่าบางครั้งมันอาจจะก่อให้เกิดการเรียกว่าความล้มละลายทางการเงิน
ระบบไหนที่นักวิชาการเป็นห่วงที่จะส่งผลต่อฐานะทางการคลังของประเทศมากที่สุดนะคะ